ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็ได้เจอกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้ เราก็จะเรียนในรายวิชาการสร้างเว็บเพจเช่นเคย แต่วันนี้เราจะเรียนในหน่วยที่เจ็ด หน่วยที่เจ็ดนะครับ การเชื่อมโยง เอกสารหรือการเชื่อมโยงหน้าลิงก์เราจะทำยังไงจะเชื่อมโยงลิงก์เข้าหากัน การจะเชื่อมโยง เชื่อมโยงเอกสารหรือจะเชื่อมโยงหน้าลิงก์เข้าหากันทำยังไงจะทำยังไงเราทำเว็บเสร็จแล้วแต่ละหน้าแต่ละหน้าจะลิงก์เข้าหากันให้ได้ นี่แหละวันนี้แหละเราจะเรียน ซึ่งมันจะเป็นงานหลักงานกลุ่มโปรเจกต์ที่เราต้องส่ง นั่นแหละงานกลุ่ม ที่เราต้องส่งวันนี้ซึ่ง งานชิ้นนี้ นักเรียนก็จะได้ทำเป็นกลุ่ม เสร็จแล้วเราจะลิงก์กัน นักเรียนจะได้รู้วิธีลิงก์แต่ละหน้าลิงก์ยังไงลิงก์เชื่อมโยงยังไงให้เข้าหากันให้ได้ สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเรียนเรียนเรื่องอะไรเอ่ย การนำเสนอรูปภาพ เนาะการนำเสนอรูปภาพเราก็ได้ใส่เป็นเว็บหมดแล้ว มีวิดีโอใส่อะไรลูกเล่นต่างๆใส่เสียงใส่อะไร ใส่เสียงใส่อะไรต่างๆ อันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่เราใส่เสียงใส่อะไรต่างๆ ใส่เสียงตอนนี้แหละเราจะทำเป็นเว็บ เป็นโปรเจกต์คล้ายๆงานแบบนี้ทำยังไง ทำยังไงเอ่ยเนี่ยทำยังไง สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน่วยที่หกไปแล้วกันใส่รูปภาพ อ้าวมาสัปดาห์นี้ในชั่วโมงนี้เราก็จะเรียน หน่วยที่เจ็ดการเชื่อมโยง เอกสารหรือการเชื่อมโยงหน้าลิงก์อ้าวผมให้ดู PowerPoint แล้วกัน ซึ่งเอกสารชุดนี้ก็จะสอดคล้องกับชุดการเรียนรู้หน่วยที่เจ็ด การเชื่อมโยงเอกสารลิงก์นะครับ ชุดการเรียนรู้อันนี้ครูทำเสริมขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนมีความน่าสนใจ เอาดู หน่วยที่เจ็ดนะครับ การเชื่อมโยง เราอันแรกเชื่อมโยงการเชื่อมโยงเว็บเพจมันมีสามลักษณะ คือเชื่อมโยงภายในเว็บเพจเดียวกัน สองเชื่อมโยงไปทางหน้าเว็บเพจอื่นสามเชื่อมโยงไปนอกเว็บไซต์ อ่าดูเนี่ยเชื่อมโยงในเว็บเพจเดียวกันหน้าพูดง่ายๆก็คือหน้าเดียวกันอันนี้ตัวอย่างของรุ่นพี่นะครับ แบบนี้อันนี้ครับสมมติคลิกคำว่าการตกแต่งแผ่นงานปุ๊บมันก็จะมาหาคำว่าการตกแต่งแผ่นงานซึ่งเห็นไหมมันจะเป็นหน้าเดียวกันทั้งหมดเป็นหน้าเดียวกันทั้งหมด นี่แหละคลิกปุ๊บมันก็จะลิงก์มา อ่า อันที่สอง อันที่สองนะครับ การเชื่อมโยงไปยังหน้าเว็บเพจอื่นอันนี้ตัวอย่างของพี่เหมือนกัน สมมติคลิกไปปุ๊บไปหน้าเว็บอื่นไป Google โทษทีไป Google ไปหน้าต่างๆเราแบบนี้คลิกไปแบบนี้ อย่างเช่นเว็บของครูเนี่ย คลิกไปเว็บโรงเรียนปึ้งก็เมียมาเว็บโรงเรียนเลย อันนี้เชื่อมโยงไปหน้าเว็บเพจ อันที่สาม อันนี้โทษทีเชื่อมโยงหน้าเว็บเพจอื่นก็คือหน้าอื่นนั่นแหละ แบบนี้นะครับเชื่อมโยง หน้าเว็บเพจอื่นแบบนี้ เอาผมกลับมาก่อน กลับหน้าหลักเชื่อมโยงไปหน้าเว็บเพจอื่นอีกอันที่สาม เชื่อมโยงไปนอกเว็บไซต์สมมติเว็บครูมานะแบบนี้ ครับ เอาปิดนี้ก่อนเว็บครูมานะออนไลน์แต่ลิงก์ไปเว็บเพจอื่นแบบนี้ เออเว็บเพจอื่นเลยออกไป Google ไป Facebook ที่นักเรียนชอบเข้าอันนี้คือคร่าวๆอันนี้แหละลักษณะการเชื่อมโยงไปนอกเว็บไซต์คนละเว็บเอามาดูอันแรก อันแรก หนึ่งจุดหนึ่ง คือการเชื่อมโยงภายในเว็บเพจเดียวกัน โดยใช้คำสั่ง tag tag นะครับ a attribute a name a name แล้วชื่อเป้าหมายที่เราจะไป แล้วก็โคลอนจุดๆคือข้อความที่โชว์ แล้วปิดด้วย a อยู่ในแท็กของ a ก็คือ a name กับชื่อฟ้าโทษทีชื่อข้อความที่เราจะไป แล้วก็ปิดด้วย a เอามาดูตัวอย่าง จุดเชื่อมโยง a href เท่ากับ sharp ฟันหนูนะครับ sharp แล้วชื่อ เชื่อมโยงอันนี้จะเหมือนกันทุกอย่างเลยครับเชื่อมโยงที่เราจะไปข้อความแล้วแต่เราจะ พูดส่วนใหญ่จะเหมือนกัน แล้วปลายทางก็คือเปลี่ยนจาก a href เป็น a name นะครับ ข้อความทุกอย่างเหมือนกันอันนี้คือคร่าวๆดูตัวอย่างไหมครับเอาดูตัวอย่างของคุณพี่นี่ นี่นะครับแบบนี้ เชื่อมโยงนะในหน้าเว็บเพจเดียวกันสมมติคลิกคำว่าการจัดการ ก็มาคำว่าการจัดการข้อความเอาดูโค้ดเขา view source ครูดูโค้ดอ่าดู เห็นไหมครับ ครูถ้าครูครูคลิกคำว่าการจัดการนี้ข้อความที่แสดง หน้าจออันนี้เป็นคำสั่ง พวก โอ แอล แอล ไอ เราก็ได้เรียนมาแล้ว อันนี้ครับคำสั่งนะครับ a h m การจัดการข้อความอันนี้ข้อความที่แสดงและปิดด้วย a L I นี้เป็นคำสั่ง list อยู่แล้ว อ่าแล้วหาคำว่าต่อไป a h m ต้องต่อไปก็เป็นการ อะไรครับ a name การจัดการข้อความเห็นไหม เออแล้วค่อยๆวิ่ง จากไหน เอาคลิกการจัดการข้อความเห็นไหมครับมันก็วิ่งมาอันนี้เขาใส่ตัวอักษรวิ่งเฉยๆเพิ่มเข้าไปที่เราเรียนมาเห็นไหม A H M A name งงไหมครับ อันนี้คือคร่าวๆคำสั่งคร่าวๆที่เราจะมองไป อันนี้รูปแบบ ข้างบนคือ A H M ปุ๊บอันข้อความนี้โชว์หน้าจอ ผมให้ดูชัดก็ได้ ดู ดูโค้ดเขา เห็นไหมครับการจัดการข้อความ อันนี้คือตัววิ่งเนาะเห็นไหมอันนี้คือข้อความที่โชว์ ที่โชว์แรก ผมไม่เอ่ย อันนี้นะครับ คือลิงก์มา A H M ลิงก์มาหา A name อันนี้คือรูปแบบ คำสั่ง ที่เรา จะไปในการ A name ต่อไปสงสัยไหม ไม่สงสัยนะครับอันนี้เดี๋ยวนักเรียนได้ลองทำแน่นอน แล้วแต่รูปแบบนักเรียนจะใช้ไปไหน อันที่สองเชื่อมโยงไปยังเว็บเพจอื่น ก็คือ A A name H M นั่นแหละ A รูปแบบนะ A H M ที่อยู่เว็บที่เราจะไปจุดเชื่อมโยง แล้วก็ปิด นี่ครับ เราปิดด้วย A อันนี้คือรูปแบบ ใช้ตำแหน่ง ก็คือ รูปแบบ รูปแบบนะครับ A แท็กอยู่ในส่วนของ body A H M ชื่ออย่างเช่นชื่อไฟล์มานะ เอช ที เอ็ม แอล อันนี้ข้อความที่จะลิงก์ไปสมมติเราเปิดไฟล์นี้จะลิงก์ไปหาไฟล์นั้น อันนี้เดี๋ยวครูทำให้ดูนักเรียนได้สอบแน่นอนได้ปฏิบัติได้ทำจริงแน่นอน อันที่สามเชื่อมโยงไปนอกเว็บไซต์ A H M ชื่อไฟล์ อย่างเช่น ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี พี ที่ครูลิงก์ให้ดูอันนี้คือข้อความที่เราไป อันนี้คือคร่าวๆอีกหนึ่งถ้าเราคนนักเรียนเชื่อมโยงแบบข้อความที่เราเชื่อมโยงข้อความแล้วเนาะแบบนี้ ข้อความกับแบบหนึ่ง เชื่อมโยงโดยใช้รูปภาพอันไหนจะสวยกว่ากันนักเรียนก็ลองดูแล้วครูทำให้ดูอันนี้แบบนี้ไฟล์ name ชื่อ a ไฟล์ชื่อไฟล์ .web อะไรก็ว่าไป src ชื่อไฟล์รูปภาพ กว้างเท่าไหร่ก็ว่าไป อันนี้ อันนี้คร่าวๆสูงเท่าไหร่ก็ว่าไป body อันนี้รูปแบบเอาดูรูปแบบที่ตัวอย่าง ของรุ่นพี่ อ้าวเนี้ยเอาครูมาเนี่ยหน้าหลักประกันเห็นไหม build source เอาให้ดูโค้ดเขา อันนี้เป็นช่องไฟนะครับ อ่านะครับ A คำว่าอะไรเอ่ยหน้าหลัก ชื่อไฟล์รูปภาพ อันนี้นะครับ เอามาดูดูนี้ดีกว่านี่เห็นไหมก็เว้นช่องไฟ A H M E X ห้า ลิงก์มาหาคำว่าคุณสมบัติแล้วปิดด้วยไฟล์ แล้วปิดด้วย A ยาวไปไหมงงไหม งงไหมเอ่ย อ้าวดู คำว่าโครโมโซมเนาะ ดูโฟลเดอร์เขาก็ได้ ลองดูโฟลเดอร์ เวลาทำงานนักเรียน พยายามทำให้มันเป็นโฟลเดอร์ ถ้าอันนี้เขาแบ่งแบ่งเป็นโฟลเดอร์อันนี้รูปก็อยู่ข้างนอกทำ photograph อันนี้ เห็นไหมครับเว็บก็อยู่ข้างนอก เขาลิงก์คำว่าอะไรครับเอ่ย อ้าว อันแรกเดี๋ยวเอาที่เห็นชัดๆดีกว่า เอาอันนี้แล้วกัน A อ้าว A H M A H M นะครับ A H M ชื่อไฟล์รูปภาพ mu อยู่ใน image mutation หนึ่ง mutation หนึ่ง เนี่ย mu ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย อ่าหนึ่ง mutation mutation นะใช่ครับนี่นะอันนี้คือไฟล์เว็บ อ่า เห็นไหม mutation ตัวนี้คือลิงก์เขาใช้โค้ดลิงก์เป็นรูปไฟล์รูปภาพ อ่าครับ A H M ก็ชื่อชื่อเว็บที่เราจะลิงก์ไปลิงก์ไป ex สิบเขาเขาทำไฟล์ว่า ex สิบตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้จะเป็น ex สิบ แล้วก็ลิงก์ แล้วก็ไฟล์เป็นไฟล์ ไฟล์นะครับ ไฟล์นี้ ที ไฟล์นี้ครับนี่ เรียน ย่อ ครับแล้วก็ไฟล์ แล้วก็ปิดด้วยก็ใช้แค่นี้ไฟล์รูปภาพต่างกันกับที่เราลิงก์ชื่อไฟล์ ว่าเราจะระบุไปไหนอันนี้คือรูปแบบ รูปแบบ เดี๋ยวครูจะอธิบายอ้าวชื่อไฟล์ A H M ระบุไปแล้วไปที่ไหนข้อความอธิบายแล้วปิดด้วย A อยู่ในส่วนของ body แท็ก body เหมือนกันคลิกไปลิงก์สีตัวอักษรเปลี่ยน B link L link A link สีที่เปลี่ยนอันนี้คือเวลาคลิกสีมันก็จะเปลี่ยนเหมือนที่ครูคลิกให้ดูเนี่ย คลิกสมมติคลิกตรงนี้คำสั่งเบื้องต้น สีมันก็จะเปลี่ยนโอ้โทษที นี่ครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปการเชื่อมโยงลิงก์สีที่เคยคลิกแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปอันนี้คือรูปแบบ ต่อไป อันนี้นะครับ อ้าวถ้าระบุอีเมล mail to email address ก็ระบุไปปิดด้วย A A A href แล้วปิดด้วย A อันนี้เป้าหมายเหมือนกันกำหนดเป้าหมาย tag A attribute A name file ใช้ระบุไป ปิดด้วย A อ้าวอันนี้ตัวอย่าง A href อันนี้มัน H T M L ศูนย์หก P P ชื่อไฟล์ดาวน์โหลด อันนี้ A href ลิงก์ไปหน้าเว็บอื่น A href mail to ชื่อมานะอันนี้คร่าวๆเดี๋ยวครูทำให้ดู อันนี้ตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่าง เปิด Notepad เปิด Notepad เลยเนาะปึ้ง save อ่า save as หรือ save ก็ได้ครูสมมติครูจะไว้ใน ex ที่เราทำแต่นี้ต่อไปเป็นงาน เอาไว้ในนี้แล้วกันนะ ของเดี๋ยวจะมาพร สมมติ แล้วแต่เรานะครับตั้งชื่อ แต่ไฟล์แรกให้ใช้คำว่า index ที่เราเรียนมา อันนี้ครูทำให้ดูเฉยๆว่าว่าเราจะลิงก์ H T M L web save อ้าวมาดูไฟล์ที่เราเซฟลง เซฟลงในได ดีของคุณมาก่อนเนาะเนี่ยเว็บเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ลิงก์สมมุติลิงก์ ขยายใหญ่เลย แบบนี้ลิงก์ปุ๊บ error ไหมครับ error แน่นอนเพราะว่าโค้ดที่นี้มันหาไฟล์ไม่เจอ ลิงก์ดูอันแรกก่อน อันแรกก่อนนะครับอันแรก สมมติครูหาเนื้อหาก่อน เอาเนื้อหา PowerPoint แล้วกัน เอาเนื้อหา PowerPoint สมมติครูไฟล์สองไฟล์นี้ มาไว้ใน ไฟล์ในนี้ครับ ไฟล์ทุกอย่างให้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันถ้าไม่อยู่เราก็ระบุ path ให้ชัดเจน path โค้ดให้ชัดเจนเหมือนของรุ่นพี่ทำเนี่ยเรามี slash path เออมี path ให้ชัดเจน เอาแรกดู นะครับ ไว้นี่นะครับอันนี้โค้ด สมมติครูเปลี่ยนอันนี้เป็น H T M L ครูให้ detail แล้วกันจะได้เห็นชัด H T M L เอาครูเปลี่ยนเป็นศูนย์สอง ศูนย์สองข้อความนามสกุล P P T X อ้าวทำไมรู้นามสกุลนี้เอาครูปิดไปก่อนเผื่อบางคนไม่หน้าตาไม่เหมือนไม่เหมือนครูเอาครั้งแรกเราไม่รู้ว่านามสกุลอะไรมาที่ to folder option ติ๊ก view ติ๊ก hidden อ้าว เห็นยัง เอาครับ เอาขยาย ว่านามสกุลนี้ไหม อ้าว ศูนย์สอง M P T X อ้าวดาวน์โหลด เอาสมมติครูเปลี่ยนข้อความนี้ เนื้อหา H T M L ศูนย์สอง อันนี้เป็นข้อความนะครับ ศูนย์สองเอากด save เริ่มเป็นแบบนี้เนาะเอา refresh อันนี้คือข้อความที่เปลี่ยน เองครับอันนี้เป็นโค้ดเรามองไม่เห็นเอาคลิกไปปุ๊บ แบบนี้มันก็จะถามว่าจะ save เคยเล่นอินเทอร์เน็ตเนาะเคยเข้าเว็บอะไรต่างๆถ้าคลิกอันนี้ครูยังไม่เปิดศูนย์สองนะครับเอาถ้าคลิก Open ถ้า save ก็ save ลง Open ปุ๊บมันก็จะเปิดไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ศูนย์สอง อันนี้คือคร่าวๆอีกอันหนึ่งที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่โรงเรียนเจอบ่อย ที่เจอบ่อยบางครั้ง บางครั้งแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าสมมติครูเปลี่ยนเป็น เอช ที เอ็ม แอล เอานาม นามสกุล พี ดี เอฟ เหมือนกัน พี ดี เอฟ อ้าวกด save งานทุกอย่างต้องอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน อ้าว refresh ใหม่ปึ้งถ้านี่แหละการลิงก์คลิกไปมันจะสีมันก็จะเปลี่ยนปึ้งเนี่ยมันก็จะมาเลย เป็นหน้าไฟล์ พี ดี เอฟ เห็นไหมครับ อันนี้คือคร่าวๆเอา back กลับคืนอันนี้คือหน้าตาเว็บอีกอันหนึ่ง เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์แบบนี้ อันนี้ครูเว็บโรงเรียนก็ ซี พี ปึ้ง อันนี้ มันก็จะมาให้ โอ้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  อ่าอันนี้มันไปมาเว็บเว็บโรงเรียนนะครับอันนี้ มันก็จะเข้าเว็บโรงเรียน โทษทีเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะมันติด อ่า เปิดใหม่นะครับ อ่า คลิก มันก็ไปเว็บโรงเรียนเห็นเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือคร่าวๆครูลดขนาด ลดลดขนาดลงก่อนครับ อันนี้มันก็จะลิงก์มาเว็บโรงเรียนเลย อ้าวกลับคืน ถ้าเปลี่ยนลิงก์ใหม่นักเรียนชอบเข้าอะไรเอา Facebook เอาเข้ามากเนาะ F M A C E book com อันนี้ก็เขียนแล้วแต่เราจะพิมพ์นะครับ แล้วแต่เราเขาพิมพ์ครับ save อันนี้รูปแบบ a h r m เห็นไหมครับ a h r m แล้วปิดด้วย a name กดที่ a อ้าว refresh ใหม่เห็นไหม ขยายดีกว่า ไอ อี บางครั้ง เห็นไหมคลิกไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้าลิงก์ Facebook เลย เห็นไหมครับมาแล้ว อันนี้คือรูปแบบ รูปแบบการใช้งานการลิงก์การเชื่อมโยงอีกอันหนึ่ง ถ้าระบุเมลแบบนี้ mail to มานะ ก็ระบุไปหาอีเมลของตัวเองปึ้ง เนี่ยมันก็จะปาอันนี้มันเป็น Outlook นี่คือคร่าวๆ พอเข้าใจนะครับไอ้ครูไม่เข้านะครับมันเป็น Outlook อันนี้ทำให้ดูเฉย อันนี้คือรูปแบบ ที่เราจะลิงก์ ไป นี้ที่สองครู ทำลิงก์ให้ดูเฉย นี่แหละเหตุผลที่เราต้องลิงก์สมมติเราจะลิงก์ ลิงก์ในเว็บนี้หน้าหน้าของเราเว็บของครูหน้านี้ ลิงก์ไปหาเว็บของ เบญจมาภรณ์อ้าว ลิงก์มานี่ลิงก์ไปหานี่ เราจะลิงก์ได้ไง อ่าดู ลิงก์ได้ไงครับอ้าวขั้นแรก กลับไปถ้าต้องไปดูสอดคล้องกับคำสั่งอะไรถ้าลิงก์ไปเชื่อมเชื่อมโยงยังเว็บเพจอื่นใช้ตัวนี้นะครับ a h r m เนี่ย a h r m มานี้เลยก็ได้อ่ะ เรามาดูโค้ด ดูโค้ดของตัวเอง วาง ผมใส่ บี อาร์ แล้วกันเพื่อให้มันเป็นคนละบรรทัด อ้าวสมมุติจะลิงก์ไปหาไฟล์ของเบญจมาภรณ์ เบญจมาภรณ์ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้ อ้าว เบญจมาภรณ์ต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับนี่แหละเหตุผลที่ครูให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้อะไรเอ่ย ปึ้ง อันนี้ ไปหา เนื้อหา เนื้อหา ของ เป็นจบเป็นจบ อันนี้ เขาทำเรื่องดาวฤกษ์ไปหาเนื้อหาดาวฤกษ์แล้วกัน ดาวฤกษ์ เดี๋ยวผมพิมพ์ผิดอีกเออ ดาวฤกษ์ กด save อันนี้ต้องพิมพ์ให้ถูกนะครับ ลิงก์ดูลิงก์ refresh ปึ้งเพิ่มเข้ามาแล้ว คลิกไปปุ๊บมาแล้วครับ ลิงก์ไปหาเนื้อหาของเบญจมาภรณ์ ครูก็ขยาย อันนี้คือคร่าวๆเสร็จแล้วเราจะลิงก์กลับได้ไง ลิงก์กลับได้ไงอ้าวก็เหมือนกันเราก็ต้องเปิดโค้ดของ เบญจมาภรณ์ Open with Open เปิดไม่ได้ครับต้องใช้ Open with เลือก Notepad ถ้าไม่มีก็ Choose อันนี้กรณีไม่มี ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับเบา เลือกอื่นโปรแกรม เห็นไหมเลือก Notepad เอาเหมือนกันชื่อไฟล์มุดครูจะไว้ล่างสุด เอาใต้สุดของ body ชื่อไฟล์ ง่ายๆก็ เนาะก็คล้ายๆเดิม เอาออกนี้มาเลยก็ได้ แล้วค่อยมาเปลี่ยน A H M เนี่ยเห็นไหมครับ A H M ระบุเว็บที่เราจะเชื่อมโยง ต้อง ลิงก์อันไหนก็ต้องไปนั้นแต่ชื่อไฟล์นี้จะต้องเป็นชื่อไฟล์อะไรครับชื่อไฟล์อะไรครับเนี่ย เว็บ ไปหาเว็บ อันนี้ครูทำให้ดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้พิมพ์ให้ถูกนะครับถ้าไม่แน่ใจลอง copy มาเลยก็ได้ถ้ากลัวพิมพ์ผิดชื่อเว็บอันนี้ โอ้โทษโทษโทษ เราต้องเปิดไฟล์ของใครครับเบญจมาภรณ์เนี่ยอันนี้ต้องเป็นชื่อ เว็บเห็นไหมชื่อจะไม่ตรงกัน อ้าว เซฟไปหาแล้วก็ข้อความ ครูมานะ กด save ปึ้ง เอา refresh อ่า save ครับ เสร็จแล้วมันก็จะมา อ่าลงข้างล่างสุด เห็นไหมครับลิงก์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาอันนี้ลิงก์กลับไปได้อันนี้คือคร่าวๆอันนี้คือรูปแบบ รูปแบบการทำงานเราได้แต่ละหน้าแล้วทำยังไงให้มันรวมกันทั้งหมด ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำ คือกลุ่มละสามคน มีหกหน้ารวมผู้จะทำ ไฟล์แรกใช้คำว่า index นะครับเวลาลิงก์เข้าหากัน แบบนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างของรุ่นพี่ ทำยังไง คลิกเข้าหากันแล้วแต่เราจะใช้ไปไหน คลิกไปปุ๊บเราลิงก์กลับมา คลิกไปปุ๊บ โทษที คลิกไปปุ๊บแล้วก็คลิกมาปุ๊บอัพลิงก์ไปได้คลิกกลับไปกลับมาได้ นี่ครับกลับไปกลับมาให้ได้อีกแบบหนึ่งจะใช้แบบไหนก็ได้ มีตัวอย่างเยอะ มีตัวอย่างเยอะแบบไหนก็ได้ครูไม่ได้ fix เออขอให้นักเรียนทำลิงก์อืม เนี่ยอันนี้ลิงก์คือการลิงก์ งานกลุ่มนะครับเนื้อหาเราก็ทำมาแล้ว อันนี้คือคร่าวๆมีใครสงสัยอะไรไหมครับ ในส่วนเนื้อหาบทที่เจ็ด การเชื่อมโยงเนี่ย มีใครสงสัยไหมบทที่เจ็ดผู้ทำเอกสารวิดีโอประกอบและเว็บประกอบสำหรับไว้สำหรับ ชุดการเรียนรู้ชุดที่เจ็ด ทุกชุดนะครับที่ผมทำไปให้นักเรียน ถ้าไม่มีสงสัยเดี๋ยวสัปดาห์หน้า จะพูดถึงการสร้างตาราง ตารางทำยังไงทำไมทำไมเราต้องทำตาราง เออ ทำไมไม่ทำใน Word Excel ในเว็บก็ทำได้นะครับเราจะสร้างตารางยังไง นี่แหละ เออ ตาราง เอาสร้างตาราง อันนี้คือสัปดาห์หน้าแต่สัปดาห์นี้ให้เราทำงานกลุ่ม การเชื่อมโยง นะครับ มีใครสงสัยไหมครับ ใครสงสัยไหมเอ่ย อันนี้การลิงก์ทำเป็นแล้วนะนักเรียนก็จะได้ทำเป็นสอบปฏิบัติสอบอะไรได้ เออแล้วคุณจะนัดสอบอะไรสอบการลิงก์การเชื่อมโยงนี่แหละเหตุผลสำคัญเมื่อทำงานเสร็จแล้วจะจะลิงก์ได้ ถ้าไม่มีอะไรสงสัย ก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงแค่นี้ ถ้าใครสงสัยส่งมาทางอีเมลหรือ Facebook กับครูก็ได้มานะ เอส ไอ ซี พี หรือ Facebook มานะ บุญแต่งครับส่งมาได้ สอบถามได้ ส่งมาในข้อความหรือเฟซ ได้ถ้าไม่กล้าถามในชั่วโมง โอเคถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็ไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับก็ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ